คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกม Metal Slug ที่หลายคนอาจมองข้ามไป เป็นเกม Metal Slug บน Game Boy Advance ครับ สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการ GAMETALK ตามใจฉันช่วงเกมย้อนอดีตสำหรับเกมย้อนอดีตในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกม Metal Slug Advance กันนะครับ โดยตัวเกมออกครั้งแรกในปี 2004 เสร็จแล้วทีนี้นะครับตัวเกมเนี่ยมีเวอร์ชันอเมริกา เวอร์ชัน EU แล้วก็เวอร์ชันญี่ปุ่น ตามที่คุณผู้ชมเห็นนี้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเข้าเกม Metal Slug Advance แล้วนะครับผมนี่คือหน้าจอ title ของเกมนะครับเดี๋ยวผมจะกด Start เข้าไปเลย พอคุณผู้ชมกด Start เข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีไฟล์เซฟที่คุณผู้ชมสามารถเซฟได้อยู่ทั้งหมด 3 ไฟล์นะครับผมนี่ฮะตามนี้เลย แล้วก็ใน Option เนี่ยคุณผู้ชมสามารถปรับ Auto Fire ได้นะครับ Auto Fire เดี๋ยวมันคืออะไรผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ เวลาเล่นเกม Metal Slug เนี่ย แล้วทีเนี้ยเวลากดยิงนะครับผมแน่นอนว่ามันต้องกดรัวๆใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมปรับเป็น on นะครับ เวลากดยิงเนี่ยเราจะกด B ค้างมันจะเป็นยิงเหมือนกับเวลาคุณผู้ชมเล่น Contra แล้วมันเป็นปืนกลไปเลยนะครับผม โอเค เสร็จแล้วทีนี้นะครับ delete copy คืออะไร delete คือการลบเซฟส่วน copy ก็คือ copy save สมมุติว่ามีเซฟ อันนี้อยู่ แล้วทีนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้ไฟล์เซฟนั้นๆนะครับ มาอยู่ที่ไฟล์ที่ 3 นี้ เราก็เลือกไปที่ copy แล้วก็เลือก ไฟล์เซฟที่เราอยาก copy เนี่ยไปที่ไฟล์ที่ 3 ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ก็คือ โหมดที่หน้าจอ title เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มีแค่นี้จริงๆจ้า สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมเข้าเกมครั้งแรกสุดเนี่ย มันก็จะขึ้น start game from beginning คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปได้เลย พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะเลือกว่าจะเอาระดับความยากใดระหว่าง normal กับ hard แต่ผมขอเลือกเป็น normal ละกันเนาะ เสร็จแล้วทีนี้พอคุณผู้ชมเลือกระดับความยากอะไรก็ตามไปเรียบร้อย คุณผู้ชมก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นเป็น Walter หรือไทล่านะครับผมเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมขอเอาไทล่าไว้ก่อนละกัน นี่พอคุณผู้ชมเลือกตัวละครเสร็จปุ๊บนะครับนี่ฮะก็จะขึ้นบทนำเลยครับนี่ พอจบบทนำปุ๊บนะครับ คราวนี้เราก็จะเข้าสู่ฉาก Intermission กันนะครับ นี่คือฉาก Intermission ของเกม Metal Slug Advance มันก็จะมี Mission Card Prisoner Save แล้วก็ Quit นะครับ Quit นี่คือเราจะออกไปที่หน้าจอ title นะครับ ส่วน Save ก็คือจะเป็นการเซฟเกมประจำไฟล์นั้นๆนะครับผม ส่วน Prisoner ก็คือ คุณผู้ชมคงทราบดีว่าระหว่างเล่น Metal Slug เนี่ยก็จะมีนักโทษ เดินไปเดินมาอยู่เนาะและถ้าคุณผู้ชมเข้าไปใกล้เขาเนี่ยก็จะพูดว่า thank you นั่นแหละครับผม prisoner แต่ว่า prisoner เวอร์ชันนี้จะต่างจากเวอร์ชันใน Metal Slug ภาคหลักหน่อยแค่นั้นเองนะครับ คือเขาจะเป็นชุดเหมือนเป็นชุดช่างอะฮะเอาประมาณนี้ละกันนะครับผม แล้วก็การ์ดเนี่ยก็คือจะเป็นการสะสมการ์ดนะครับเนี่ยฮะมันจะมีทั้งหมด100ใบอ๋อผมลืมบอกคุณผู้ชมนิดนึง Prisoner เนี่ยจะมีทั้งหมด100คนนะครับในตลอดการเล่นเกม Metal Slug Advance เนาะทีนี้ถ้าผมเข้า mission นะครับนี่ฮะนี่ก็จะมี mission 1มาสำหรับถ้าคุณผู้ชมเริ่มเล่นเกมครั้งแรกสุดนะครับแต่เอาเข้าจริงๆนะครับถ้าสมมุติคุณผู้ชมเล่นไป 2-3 ฉากแล้วเนี่ย คุณผู้ชมสามารถกลับมาเล่นฉาก 1 ฉาก 2 อีกครั้งได้นะครับผมเพื่อที่จะเก็บการ์ดแล้วก็ เก็บพวกนักโทษเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนี่ก็คือโหมด Base Camp หรือโหมด Intermission นะครับอ๋อผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนิดนึงนะครับถ้าคุณผู้ชมเลือกไฟล์เซฟนั้นๆแล้วเลือกเป็นตัวละครนั้นๆไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนมาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงได้นะครับ โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับกับ mission 1ผมขอเล่น mission 1ให้คุณผู้ชมดูนะครับแต่ว่าผมขอเล่นเป็นตัวผู้ชายนะครับนี่ mission 1 start นี่ทุกครั้งที่เข้า mission ก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับ mission blah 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 start ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมีกดแค่ BA และก็ปุ่ม R เท่านั้นนะครับ ปุ่ม B เนี่ยจะเป็นการยิง A คือการกระโดดแต่ว่าถ้ากด R นะครับนี่ก็จะเป็นการปาระเบิดนะครับเสร็จแล้วทีนี้นะครับคุณผู้ชมมาดูที่ด้านบนกันบ้าง แน่นอนว่าถ้าคุณผู้ชมเล่น Metal Slug ในภาคหลักเลยเนี่ยมันจะเป็น life นึกออกไหมครับหรือเป็นตัวนั่นแหละทีเนี้ยใน Metal Slug Advance เนี่ยมันจะเป็นพลังชีวิตแทนแต่ผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับผมคือถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมพลังชีวิตหมดปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะมาเริ่มต้นใหม่แต่ต้นเลยนะครับคือเริ่มต้น mission ใหม่แต่ต้นเลยเพียงแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ครับผม spoil อย่างนี้ฮะง่ายๆสมมุติว่าฉากหนึ่งเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3-4 area ทีเนี้ยพอคุณผู้ชมเข้ามาที่ area 3ปุ๊บนะครับปรากฏว่าอ้าวเรามาเดี้ยงที่ area 3พอคุณผู้ชมเดี้ยงที่ area 3ปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นว่าจะ continue หรือกลับไปที่ base camp ถ้าคุณผู้ชม continue ปุ๊บนะครับเราก็จะกลับมาเริ่มที่ จุดเริ่มต้นของ area 3 เลยประมาณนี้ครับผม พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าคุณผู้ชมตายปุ๊บนะครับไม่ใช่ว่าจะมาเริ่มต้นที่ จุดแรกสุดของ mission นะครับเอางี้ละกันฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ มา ไปลุยกันเลยจ้า เด้โอ้โห และความเจ๋งของเกมนี้ก็คือผมชอบตรงที่ว่าเวลาเก็บอาวุธเนี่ยนี่ฮะเสียงที่เราคุ้นเคย Heavy Machine Gun แล้วก็มีโอเคนั่นแหละครับ คือจะบอกคุณผู้ชมว่ากราฟิกทำประมาณนี้ผมว่ามันก็โอแล้วนะครับเกือบเทียบเท่า arcade แล้วก็ว่าได้ แล้วก็จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับผมลืมบอกไปเลยวิธีการเก็บพลังชีวิตก็คือง่ายๆฮะ เก็บพวกอาหารครับผมอย่างเช่นขนมปังหรือเนื้อเนี่ยครับมันจะเป็นการเติมพลังนะครับผม แต่สำหรับ Metal Slug เนี่ยก็เหมือนเดิมครับคือการเติมด้วยน้ำมันหรือถังแก๊สนั่นแหละครับ นี่ฮะตูม ไปต่อครับคุณผู้ชม นี่ฮะแต่ตอนนี้เราลุยเรื่อยๆครับไปนี่อาหารมาเต็มเลยครับอู้ระวังระวังระเบิด <laughs> จุดนี้มันจะยากหน่อยเพราะว่าเป็นพวกทหารเนี่ยมันปล่อยเนี่ยโอ้โหโดนเลยครับ เนี่ยคือมันจะปล่อยระเบิดเป็นสีแดงสีแดงมาอย่างเงี้ยฮะมันจะลุยยากหน่อยแค่นั้นเองเดี๋ยวจัดการรถถังก่อนนะครับ อุ้ยเนี่ยตัวสังงานฮะสุดท้ายก็ต้องรีบหาพลังชีวิตด่วนเลยฮะ เนี่ยเจอนักโทษครับ นี่ได้ของดีครับช็อตกันอู้ขึ้นสิโลก เนี่ยต้องระวังหน่อยครับตรงนี้โอเค เนี่ยรถถังเนี่ยมันต้องใช้ช็อตกันตีครับมันถึงจะชนะได้เร็วฮะเอาละครับเราจะมาลุย Metal Slug กันนะครับผมเนี่ยฮะถ้า ปล่อยกดปุ่ม R นะครับมันก็จะเป็นการปล่อย cannon หรือระเบิดครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆฮะ เอาละครับนี่ฮะ ถังแก๊สครับเป็นถัง เติมพลังให้ Metal Slug นั่นเอง อุ้ยเนี่ยดันโดนจนได้เนี่ยยากจุดนี้จะยากหน่อย ยอมรับจุดเมื่อกี้ยากเนี่ยตรงเนี้ยบางทีจะมีนักโทษซ่อนอยู่ด้วยครับเนี่ยฮะจะได้ cannon มาฮะ เอางานเข้า โอเค โอ้เสียดายเลยจะเอา Metal Slug ไปสู้กับบอสหน่อยนี่ฮะบอสประจำฉากแรกครับ มันจะเหมือนเป็น Metal Slug ของฝ่ายศัตรูอ่ะฝ่ายศัตรู ประดิษฐ์ขึ้นมาเลยเอาประมาณนี้แล้วกัน เอาละครับใกล้ละใกล้ละ นี่เรียบร้อย จบ mission 1ครับ นี่ mission complete เรียบร้อยฮะพอคุณผู้ชมเคลียร์ฉากปุ๊บนะครับ เราก็จะกลับมาที่ base camp ครับผมเน่กลับมาที่ base camp จ้า โอเคครับ เดี๋ยวปิดท้ายคลิปนี้ผมจะมากด Auto Fire กันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ไปลุยกันเลยจ้า นี่คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมากดกันจ้า อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าเรากด B ค้างปุ๊บนี่ฮะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับ มันจะเป็น Auto Fire แบบนี้เลยนะครับนี่ แน่นอนว่าข้อดีของมันเลยคือคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องมาเมื่อยนิ้วแบบว่า เฮ้ย ฉันต้องกดรัวๆจนปวดนิ้ว แต่ว่าถ้ากด B ค้างปุ๊บนะครับ โอ้โห มันผ่อนแรงเรื่องของเมื่อยมือไประดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Metal Slug Advance ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ ส่วนตัวขอพูดถึงความรู้สึกหลังเล่นเกมนี้ละกันประมาณ 2-3 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือผมมีความรู้สึกว่าผมกำลังเล่นเกมหัวร้อนเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ คือมันจะต่างจาก Metal Slug ภาคหลักอย่างหนึ่งคือภาคหลักเนี่ยถ้าไล่ตายปุ๊บเนี่ยมันจะ continue ได้เสมอ คือตายที่ตรงนั้นแล้วก็เริ่มที่ตรงนั้นเลย แต่ว่ากรณี Metal Slug Advance มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย อย่างที่บอกไปครับว่าตายที่ area ไหนมันก็จะมาเริ่มที่ area นั้นๆของ mission นั้นๆ อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งมันต้องใช้ความพยายามสูงกันเลยทีเดียวนะครับในการผ่าน mission นั้นๆนะครับ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยคือผมมองว่าเกมนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมาก มันจะเน้นไปที่เรื่องของการช่วยเหลือนักโทษ แล้วก็เน้นเก็บการ์ดซะมากกว่านะครับ โอเค มีประมาณนี้แหละครับสำหรับ การ พูดถึงความรู้สึกหลังเล่นเกม Metal Slug Advance นี่แหละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ GAMETALK ตามใจฉันช่วงเกมย้อนอดีตกับเกม Metal Slug Advance นะครับ ผมเอามาฝากเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ ผิดพลาดประการใดๆไปขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ